สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องในคืนวันศุกร์ท่ามกลางความกังวลในการที่เฟดจะมีการปรับลดการซื้อพันธบัตรโดยทยอยปรับลดวงเงิน คิว อี รวมทั้งความเร็วในการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดที่อาจจะเริ่มต้นในปีหน้าทั้งๆที่เดิมนะคะเฟดมีความคิดจะขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสาม กดดันตลาดลงไปทำต่ำสุดแถวบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ก่อนที่จะดีดกลับมาปิดตลาดแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และเช้านี้นะคะปรับขึ้นมาที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะเข้าซื้อทองคำเพิ่ม สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันห้าสิบสามจุดศูนย์หก ตัน และวันนี้นะคะไม่มีประกาศข้อมูลสำคัญใดๆ ด้านดัชนีดอลลาร์เช้านี้อยู่ที่บริเวณ เก้าสิบสองจุดสองสี่ จุด ส่วนเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดห้าสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ทองคำทำนิวโลนะคะต่ำสุดใหม่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้นะคะมีแรงซื้อกลับในลักษณะ Technical Rebound โดยมีแนวรับสำคัญนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ และแนวต้านสำคัญนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ด้านโกออนไลน์และโกโคเมกนะคะจะมีกรอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ เช่นเดียวกัน แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ขายออก สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันยี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ ห้า ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ห้าปรับบวกขึ้นมาอีก ห้าสิบ บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ สองร้อย บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมแม่สินตรงไหนนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ มาแนะนำแม่สินได้นะคะ และยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ